สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Python นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ Google Search นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Python เราเข้าไปที่เว็บเขาเลยนะครับเราโหลดตรงนี้นะครับ Download for Windows เราคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน3.82 นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกเพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บ เรา Run Administrator เลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดต่อไปนะครับ ให้เรากดตรง Add Python Path นะครับ แล้วกด Install ตรงนี้ครับ นะครับ โปรแกรมเขาก็จะติดตั้งให้เรา เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กด close นะครับ นี่จะดูว่ามันติดตั้งเรียบร้อยไหม ให้เราไปที่ PowerShell นะครับ Administrator ขึ้นมานะครับ เราลองพิมพ์คำว่า pip list นะครับ